ไปครับผม วิ่งมาเพียบมาอย่างนี้จัดไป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 ยังไงจัดไปดาวหนึ่งดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ <laughs> ยังไง ต้องไปแล้วแหละกระสุนหมดนะ ต้องไปแล้วแหละครับต้องชาร์จสถานเดียวแล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้ปาเข้าไปอยู่กันเยอะหนึ่งลูกโอ๊ยโอ้โหเจ็บหนักเจ็บหนักดาวไปหนึ่งครับเหลืออีกคนยังไงเดินยิงเดินยิงเดินยิงแบบพี่แจ๊สเรียบร้อยดาวสองนะฮะเรียบร้อยครับผมหมด สวัสดีครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมโก้ SoCyber นะครับ วันนี้ก็นอกจากจะมีชุดซามูไรมาแล้วนะครับผมเนี่ยก็ยังมีชุดพี่แจ๊สชุดใหม่ <laughs> มาอีกแล้วนะผมหลวงพี่แจ๊สนะฮะมาบ่อยซะเหลือเกินนะ <laughs> ระวังนะผมว่าเดี๋ยวชุดของหลวงพี่แจ๊ส 5G จะมานะฮะไม่รู้ทำไมชุดของแจ๊สมาบ่อยซะเหลือเกินนะ <laughs> เนี่ยชุดแจ๊สอีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นแจ๊สตอนถอดเสื้อนะ นะครับอยากให้ร่างของหลวงพี่แจ๊สมาบ้างนะ <laughs> มาหลายร่างมากนะของแจ๊สนะครับก็กิจกรรมนี้นะครับก็คล้ายๆกับชุดเรดแจ๊สนะครับผม ก็รู้สึกว่าแจ๊สจะมาเป็นแจ๊สที่3แล้วนะ <laughs> อันนี้ก็จะได้กางเกงนะครับผมรองเท้านะครับก็ซื้อด้วยเพชรนะครับผมกางเกงรองเท้าแล้วก็ซิกแพคนะครับผมจะซื้อด้วยเพชรนะครับส่วนที่เหลือนะฮะเราก็ต้องไปเล่นเอาในเกมนะครับแล้วก็กดรับรางวัลเอานะครับผมก็จะได้ของมาแบบฟรีๆประมาณ2ชิ้นนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม <laughs> นี่สำหรับเจสร่างนักมวยนะฮะขอเรียกว่าร่างนักมวยแล้วกันนะ โอเคครับผมแล้วก็มาดูในเกมมันดีกว่านะครับก็เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมก็มากับเพื่อนในโหมดแรงค์นะครับ นะฮะ2ต่อ4นะครับผมนี่ต้องพูดบ้างนะ <laughs> หลายคนพูดนะ ลงแรงนะฮะต่อ2ต่อ4นะครับผมก็เล่นบนมือถือนะผมนิ้วล้วนนะฮะบางทีก็มีลิ้นบ้างนะ <laughs> ก็ว่ากันไปนะน้องๆขอเข้ามาเยอะนะครับกับมือถือผมก็จัดให้นะครับ ผมจะพิสูจน์ให้ดูเหมือนกันนะฮะว่านะฮะเล่นได้ทั้งมือถือทั้งคอมนะไม่เกี่ยวกันนะผมว่าจะอยู่ที่อะไรนะครับผม โอเคแต่ผมว่าบนมือถือผมชอบมากกว่าตรงที่ว่ามันไม่ค่อยจะแหลกนะครับแล้วก็ frame rate ไม่ค่อยจะตกนะ โม้ซะเพลินเริ่มโม้เพลินอีกแล้วเฮ้ยมาข้างหลังหนึ่งตัวโอ๊ยโอ้โหยังไม่ได้เกาะด้วยจังหวะนี้ยังไงครับผมแลกเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวย <laughs> ต้องวิ่งเข้าไปพันยาก่อนครับจังหวะนี้นี่ยาเยอะมากนะครับผม วันนี้ผมก็มากับเพื่อนผมปั๊ปปี้ ATK เหมือนเดิมนะครับใครที่ ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆนะฮะก็ไปดูซะนะฮะก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะฮะช่วงนี้จะมาดูโอบ่อยนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาอัดนะก็เลยมาอัดด้วยกันดีกว่าแล้วก็ มันไม่เบื่อด้วยครับผม เหมือนคุยอยู่คนเดียวอะครับผม <laughs> เวลาเล่นเกมนะ โอเคครับผมได้ที่อัพเกาะไปครับเหมือนว่าเราจะได้ศพที่มีเกาะ3นะฮะเมื่อกี้เจ็บมาเลยบอกเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปด้านบนดีกว่าครับไปช่วยเพื่อนดีกว่าเฮ้ยโอ้โหดูเหมือนว่าจะโดนจากทางด้านหลังนะฮะยังไงยังไงพ่อหนุ่มยิงพื้นขู่ไปหนึ่งทีนะเฮ้ยการแจ้งเตือนจาก YouTube ก็มีนะฮะ ส่วนใครต้องการที่จะคอมเมนต์นะฮะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะว่านะครับผมเพื่อนๆเล่นกับอะไรอยู่มือถือหรือว่าใช้คอมนะฮะอ้าวมาอย่างนี้มาอย่างนี้กราดไปกราดไปเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหโดนหลอยทางด้านหลังนะฮะดาวเลยโอ้โห อ้าวเพื่อนเรามาถึงพอดีครับผมเรียบร้อย <laughs> จังหวะนี้รอดไปนะฮะเกือบไม่รอดนะฮะวันนี้มากับแก๊งแจ๊สนะฮะ แจ๊สทั้งสองแจ๊สเลยนะ <laughs> แก๊งพี่แจ๊สถล่มเมืองอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะส่วนคลิปที่YouTube ไม่ได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับผมจริงๆผมลงคลิปแทบจะทุกวันนะครับแต่ว่าการแจ้งเตือนไม่ขึ้นไปยังเพื่อนๆนะครับผม ก็สามารถที่จะกดปุ่มกระดิ่งไว้ได้นะฮะอย่าลืมกดไว้นะครับเพราะว่าผมจะลงคลิปใหม่ๆทุกวันเลยนะฮะเน้นย้ำว่าทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้มาดูผมกันนะฮะก็ได้มาคอมเมนต์สังสรรค์เฮฮานะฮะพูดคุยกันนะฮะ เฮ้ยยังไงจังหวะนี้ ยังไงเพื่อนยังไง ยังไงฮะยังไงยังไง ยังไงโอ้โหเจ็บหนักเจ็บหนัก <laughs> เดี๋ยวนะถามมันว่ายังไงแต่ว่าไม่ได้ถามสุขภาพเราเลย <laughs> ไม่ได้ถามสุขภาพผมเลยนะเพื่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเปลี่ยนเป็นไอวอลก่อนวิ่งไปครับผมจังหวะนี้ถือเป็นกระทะเข้าไปนะฮะพร้อมส่วนนะยังไงฮะ ยังไงยังไงเหมือนอยู่กันเยอะเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผม ซ้ำทันทีฮะซ้ำโอ้โหเข้าแปดเองเข้าแปดดูเหมือนว่า คลานเข้ามาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงมายิงมาอีกแล้วเจ็บหนักเจ็บหนัก ยังไงอ้าวเพื่อนเราไปซะแล้วครับผมเพื่อนดาวฮะจังหวะนี้ต้องรีบไปดึงด่วนนะฮะ อันตรายนะฮะในแรงนี่แบบว่าเราไม่ดึงไม่ได้นะผมถ้าไม่ดึงนี่อาจจะเกมพลิกได้ตลอดเวลานะครับผมนี่กลางปุ๊บดึงปั๊บตามสเต็ปนะ เอาละครับรู้สึกว่าด้านหน้าก็จะดึงอยู่เหมือนกันนะฮะตัวที่ผมยิงดาวเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวเรารอจังหวะเข้าดีกว่าครับผม จะเข้าไปก็ยังก็ไรอยู่นะฮะเพื่อนยังรียาอยู่นะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามายิงมุมนี้แล้วกันนะครับต่างคนต่างมุมกับเพื่อนนะฮะเอาละครับมาอย่างนี้จัดไปครับผม วิ่งมาเพียบมาอย่างนี้จัดไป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 ยังไงจัดไปดาวหนึ่งดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ <laughs> ยังไง ต้องไปแล้วแหละกระสุนหมดนะฮะ ต้องไปแล้วแหละครับต้องชาร์จสถานเดียวแล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้ปาเข้าไปอยู่กันเยอะหนึ่งลูกโอ๊ยโอ้โหเจ็บหนักเจ็บหนักดาวไปหนึ่งครับเหลืออีกคนยังไงเดินยิงเดินยิง เดินยิงแบบพี่แจ๊สเรียบร้อยดาวสองนะฮะเรียบร้อยครับผมหมดทีมมาจังหวะนี้บอกเลยสวยงามพระราม8 <laughs> แก๊งแจ๊สถล่มเมืองนะฮะ ไปกันต่อครับผม นะฮะช่วงนี้ไม่ได้ติดตามพี่แจ๊สเลยนะว่าพี่แจ๊สออกเพลงอะไรใหม่บ้างนะ <laughs> จำได้แต่เพลงเว้นฟอหล่อเฟี้ยวนะแต่ว่าชุดนี้เว้นฟอหล่อเฟี้ยวเลยนะ เว้นฟอหล่อเฟี้ยวเลยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะฮะหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว ไปเยี่ยวคนเดียวก็ได้นะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วครับท่านผู้ชมโอเค ไปกันต่อฮะตอนนี้ยังเหลืออีก22คนนะครับเดี๋ยวขอปรับแสงขึ้นแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าผมเล่นกับคอมอีกนะ นะฮะก็สลับกันไปนะผมสลับเล่นตลอดนะครับหลายคนถามนะฮะว่ามือถือผมใช้รุ่นอะไรนะฮะผมใช้รุ่น iPhone 7 Plus นะครับผม รุ่น Plus นะครับ Plus เกือบแตกมาหลายครั้งแล้ว <laughs> เฮ้ยโอเค เดี๋ยวหาที่อัพเกาะหน่อยนะรู้สึกว่าเกาะเนี่ยร่อยหรอแล้วครับผมไม่มีนะฮะที่อัพเกาะแต่ดูเหมือนว่ามีคนเรียก airdrop อย่างนี้สอยไปสอยไปสับโคไปสับโคไปอ้าวอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านดาวเรียบร้อยอ้าวเหลืออีกตัวเข้าหัวเพื่อนเรายิงไปเรียบร้อย เก็บหมดทีมครับผมโอ้โหวงบีบพอดีนะฮะเราตัดสินใจไม่ไปเอา airdrop ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวตายอีกนะฮะสำหรับ <laughs> patch นี้นะฮะหมอกโคตรแรงบอกเลยนะฮะยืนลืมตายได้นะ <laughs> สำหรับ patch นี้บอกเลยเฮ้ยเหมือนมีเสียงรถมาครับผม เสียงรถมาจอดด้านบนนั่นไง นั่นไงยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้น่าจะอยู่หลังต้นไม้นะ รอจังหวะนั่นไงโผล่โผล่ เจ็บหนักเจ็บหนักเพื่อนเราสอยอยู่อีกด้านนะเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักเรียบร้อยเพื่อนเราสอยไปครับผมดาว เรียบร้อยไปสู่สวรรคาลัยนะฮะแก๊งแจ๊สนี่มันโหดจริงๆนะฮะ หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวผมไปเยี่ยวคนเดียวก็ได้นะเนี่ย <laughs> เยี่ยวตอนตี 3ก็ไม่ไหวนะฮะคลิปนี้ก็อัดหลังจากลงคลิปซามูไรเมื่อกี้นะฮะอัดกันสดๆเลยนะครับผมแล้วก็นำมาลงเลยนะฮะตัดต่อก็น้อยมากอ้าววิ่งมาอย่างนี้ยังไงยังไง เข้มนะเข้มเหรอเพื่อนเข้าหัวไปดิ <laughs> เรียบร้อยดาวไปหนึ่งครับผม เหมือนว่ายิงมาอีกตัวนะครับน่าจะอยู่ทางด้านต้นสน แถวแถว ก่อนลงบิมาสกินะครับผม ดาวอย่างนี้นอนโก้งโค้งอย่างนี้โก้งโค้งอย่างนี้ซ้ำไปดิซ้ำไปดิเรียบร้อย <laughs> ซ้ำเสร็จเราก็หนีก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวโดนโถมนะฮะหนีขึ้นด้านบนก่อนนะครับเพราะว่ามุมได้เปรียบนะฮะ โดของโดยาก่อนเฮ้ยนั่นไงมาแล้วอย่างที่คิดไว้เป๊ะเลยมาอย่างนี้มาอย่างนี้ลุมยิงสิครับลุมยิงดาวเรียบร้อยครับผมซ้ำอย่างไวแตกนะฮะไม่เหลือซากนะครับผมไม่แน่ใจว่าเพจนี้ฟาร์มาจะโดนปรับหรือเปล่านะครับให้ความรู้สึกว่า ยิงเบาลงมากนะหรือว่าเขาใส่เกราะ3มันหมดแล้วนะเดี๋ยวนี้นะครับ แวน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 เน้นเน้นเน้นโอ้เสียงเลมโบนี่มันดังดีจริงๆนะ <laughs> ดังเหมือนอะไรนะรู้หรือเปล่าเหมือนเครื่องฉีดยุงเลย <laughs> ผมให้ความรู้สึกนั้นเลยนะGM ไปอัด เสียงเครื่องฉีดยุงมาป่ะเนี่ย มาทำเป็นเลมโบนะ นะครับว่าจะ RX7 ก็เสียงไม่ใช่เสียงนี้นะฮะอ้าวด้านหน้าเหมือนยิงกันอยู่ครับ ส่องแป๊บ นั่นไง นั่นไงนั่นไง อยู่แถวนี้นี่เองนะฮะ เอาครับผมเดี๋ยวเราต้องจัดซะก่อนนะครับผมจังหวะนี้ เคลียร์ก่อนเลย เคลียร์หนึ่ง รู้สึกว่าน่าจะหายแล้วฮะตัวหายแล้วไปอยู่ไหนเอ่ย ไปอยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยด้านหลังนี่หว่าลอยหลังอีกแล้วโอ้โห มันแบบว่าซุ่มจริงๆนะในแรงนี่ผมเบื่อพวกซุ่มจริงๆมาดิ ออกมาดิอยู่ไหนอะ นี่ไงนี่ไงเผยตัวตนที่แท้จริงแล้วใช่ไหมแก เอานี่ไปกิน MP40 40 นัดเรียบร้อยดาวหนึ่งเรียบร้อยเพื่อนเราซ้ำอย่างไวนะครับ <laughs> จังหวะนี้คือแบบยิงกันนัวนะแก๊งแจ๊สถล่มเมืองนะฮะช่วงนี้นี่แบบว่าลงคลิปรัวๆครับผมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับอีกไม่นานก็เดี๋ยวน่าจะทำ เป็นซีรีส์นะครับผมตะลุย ต่างแดนนะฮะเดี๋ยวรอชมกันนะครับผมว่าจะเป็นไงนะฮะ ตะลุยต่างแดนบ้างนะครับผมอยู่ในแดนเองนี่ก็งั้นๆเนี่ยครับผมงั้นๆเนี่ยนะ <laughs> โอเคล้อเล่นนะฮะก็คนไทยก็ค่อนข้างที่จะเล่นเก่งเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ฮิตมากนะครับผมในไทยตอนนี้นะครับ สำหรับ Free Fire นะผม Free Fire Free Fire อยู่ไหนเอ่ยเหลือ5คนสุดท้ายนะครับก็เหลือ3นะ เหมือนจะอยู่แถวแถว airdrop ด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวกดโคบสุ่มๆไปดูนะ คือความแบบว่าความเกลียนของเกมนี้นะครับก็คือกดโขบสุ่มๆไปดูก็แบบว่าล็อกโดนตัวแล้วอะนะ ไม่แก้สักทีนะ <laughs> นั่นไง <laughs> เรียบร้อยยิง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 จิตสัมผัสโอ้ได้เพื่อนเราไปหมดครับดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะถือเป็นกอซ่านะแรงกว่านะผมแรงกว่าแน่นอน โอเคจังหวะนี้เหลือตัวสุดท้ายหรือคนสุดท้ายแล้วครับผมเราไปเปลี่ยนเกาะมาครับผม นี่รอเลยนะฮะไล่เลยครับโอ้โหห้าวจัดครับผมพี่เจษห้าวจัด <laughs> เหลือคนสุดท้ายนะฮะเอาละครับอยู่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ยผมรู้สึกว่าไอ้กล่องศพแบบคิวบิดนี้มันแบบว่า มันดีนะเห็นชัดดีอ้าวนั่นไงนั่นไงโดดเป็นจิงโจ้โดดเป็นจิงโจ้ จิงโจ้เพื่อนจิงโจ้เรียบร้อยนะครับแตกนะฮะที่หนึ่งอีกแล้วในแรงนะครับผมแน่จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผมเอาละครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและที่สำคัญคืออย่าลืมกดปุ่มติดตามแล้วกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วเจอในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ